ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Experimental Podcast ช่องที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการอันไร้สิ้นสุด เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของตัวละครที่มีคนชื่นชอบมากมาย นี่คือการไถ่บาปของผู้จำแลงกาย LOKI เชิญทุกท่านดื่มด่ำกับเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ใจ นับแต่นี้เป็นต้นไป การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนแห่งแอสการ์ด เหล่าทวยเทพแห่งนอร์สแพนธีออน ได้ค้นพบเด็กทารกที่ถูกทอดทิ้งในชานเมืองของพวกเขา เด็กคนนี้คือ LOKI LOKI มีสายเลือดพิเศษ เพราะเขาเกิดมาจากยักษ์ แต่ถูกเลี้ยงดูมาโดยเทพเจ้า เมื่อ LOKI เติบโตขึ้น ก็เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับของขวัญที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือความสามารถในการแปลงร่าง เป็นรูปร่างใดก็ตามที่เขาต้องการ ตั้งแต่อายุยังน้อย LOKI ชอบเล่นตลกร้าย ชอบหาโอกาสเล่นตลกกับเพื่อนเทพของพวกเขาเสมอ ความเฉลียวฉลาดและไหวพริบอันเฉียบแหลมของเขา ทำให้เขาเป็นเจ้าแห่งการหลอกลวง ซึ่งทั้งสนุกสนานและน่าผิดหวังสำหรับสหายแห่งสวรรค์ของเขา แม้ว่าการแสดงตลกของเขามักจะสร้างปัญหา แต่ด้วยพรสวรรค์และเสน่ห์โดยกำเนิดของ LOKI ทำให้เขาเป็นที่รักของหลายๆคน โดยเฉพาะทอร์ น้องชายบุญธรรมของเขา LOKI และทอร์นั้นแยกกันไม่ออก แม้ว่าทั้งสองจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ตาม ในขณะที่ทอร์เป็นที่รู้จักจากพละกำลังและความกล้าหาญ ความแข็งแกร่งของ LOKI ก็อยู่ที่เล่ห์เหลี่ยมและการคิดเชิงกลยุทธ์ พวกเขาร่วมกันออกผจญภัยมากมาย เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตในตำนาน ต่อสู้กับยักษ์ และทวงสมบัติที่ถูกขโมยไปกลับคืนมา อย่างไรก็ตาม ธรรมชาติที่ซุกซนของ LOKI ได้ทดสอบพันธมิตรของพวกเขาในบางครั้ง เมื่อเวลาผ่านไป ชื่อเสียงของ LOKI ในฐานะนักเล่นกลก็เพิ่มมากขึ้น และความสัมพันธ์ของเขากับเทพองค์อื่นๆ ก็ซับซ้อนมากขึ้น ในขณะที่บางคนชื่นชมในความฉลาดของเขา และสนุกกับการเล่นตลกของเขา คนอื่นๆ ก็เริ่มหวาดระแวง ธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ของเขา ความเชื่อใจของเทพเจ้าคนอื่นที่มีต่อ LOKI เริ่มสั่นคลอน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเขา ความหายนะของ LOKI เกิดมาพร้อมกับความตายอันน่าสลดใจของบาลเดอร์ ลูกชายสุดที่รักของโอดิน LOKI ซึ่งถูกกระตุ้นด้วยความอิจฉาริษยา และความเคียดแค้น เนื่องจากความรู้สึกไม่มั่นคง และความไม่พอใจที่ฝังลึก จากความนิยมและความสมบูรณ์แบบของบาลเดอร์ ทำให้ LOKI นึกถึงข้อบกพร่องของตัวเอง และยอมรับไม่ได้ ความอิจฉาริษยานี้ผลักดันให้โลกิวางแผนการเพื่อบ่อนทำลายบาลเดอร์ เหตุการณ์นี้นำไปสู่การตายของบาลเดอร์ ความตายของเทพเจ้าผู้บริสุทธิ์และน่าทะนุถนอมนี้ได้ทำลายความสงบสุขของแอสการ์ด และนำมาซึ่งความแตกแยกที่ไม่อาจแก้ไขได้ท่ามกลางเหล่าทวยเทพ เหล่าทวยเทพต่างเสียใจกับการสูญเสียของบาลเดอร์ จึงหาทางล้างแค้นโลกิ ทวยเทพออกอุบายใช้แกร็บเนียซึ่งเป็นโซ่ที่ไม่มีวันแตกหัก แต่พวกเขาก็ตระหนักว่าการจับโลกินั้นต้องการมากกว่าแค่การพันธนาการ พวกเขาต้องการวิธีแก้ความสามารถในการแปลงร่างของโลกิ และเอาชนะไหวพริบของเขา เหล่าทวยเทพจึงขอความช่วยเหลือจากเหล่านอน ผู้ถักทอโชคชะตา สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเหล่านี้ได้ถักทอเวทมนต์ที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างของแกร็บเนีย โดยเสริมพลังด้วยเวทมนต์อันละเอียดอ่อนที่ต่อต้านความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างของโลกิ เพื่อให้แน่ใจว่าโลกิจะไร้ซึ่งพลังและไม่สามารถหลบหนีชะตากรรมของเขาได้ นอกจากนี้ วัสดุที่ใช้ในการหลอมแกร็บเนียนั้นมีความสำคัญที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ส่วนประกอบแต่ละส่วนของห่วงโซ่มีข้อความเชิงสัญลักษณ์ และมีส่วนทำให้โลกิถูกจับกุมในที่สุด เสียงฝีเท้าของแมวเป็นตัวแทนของสายตาที่เฝ้ามองโลกิตลอดไป พร้อมที่จะขัดขวางทุกย่างก้าวของเขา หนวดเคราของผู้หญิงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาและสัญชาตญาณของสตรี คาดเดาถึงบทบาทที่เทพธิดาจะเล่นในการเปิดโปงกลอุบายของโลกิ รากของภูเขาแสดงถึงความแข็งแกร่งที่ไม่ยอมแพ้และความสามัคคีของเหล่าทวยเทพในภารกิจนี้ เพื่อนำโลกิเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เส้นเอ็นของหมีสะท้อนถึงพลังและความมุ่งมั่นที่จำเป็นในการยับยั้งเทพจอมเจ้าเล่ห์ ลมหายใจของปลาซึ่งเป็นตัวแทนของของเหลวและธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของท้องทะเล บอกใบ้ถึงชะตากรรมที่คาดเดาไม่ได้ของโลกิ และสุดท้ายเสียงร้องของนกก็พาดพิงถึงนกที่ส่งข่าวการจับกุมของโลกิไปทั่วทั้งอาณาจักรผนึกชะตากรรมของเขาตลอดไป เขากลายเป็นคนนอกคอกถูกดูหมิ่นและสร้างความหวาดกลัวแก่คนจำนวนมาก โลกิดำดิ่งลงสู่ความมืดอย่างรวดเร็ว ความกระหายในความวุ่นวายและการแก้แค้นกลืนกินเขา โลกิถูกผูกมัดด้วยโซ่ตรวนแห่งการหลอกลวงของตัวเอง เฝ้ารอชะตากรรมของเขาในการถูกจองจำอย่างโดดเดี่ยวและทรมาน แม้จะถูกจองจำ จิตใจที่เฉียบแหลมของโลกิก็ยังคงอยู่ เขาต่อรองและสร้างพันธมิตรกับสิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรของยักษ์และคนแคระ แลกเปลี่ยนความช่วยเหลือกับความลับ เพื่อแลกกับอิสรภาพของเขา ความสามารถในการหลอกลวงและบงการของโลกิทำให้เขาสามารถหนีไปยังเส้นทางที่อันตราย และได้รับสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลัง เช่นโยเนีย ค้อนอันทรงพลังของทอร์ แต่การกระทำของเขามีผลตามมา เมื่อการกระทำที่ผิดพลาดของโลกิเพิ่มมากขึ้น ทวยเทพก็ประชุมกันเพื่อตัดสิน พวกเขาพิจารณาแล้วว่าการลงโทษของโลกิควรตรงกับขนาดของอาชญากรรมของเขา โลกิถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนที่ไม่มีวันขาด และถูกคุมขังในส่วนลึกของถ้ำใต้ดิน พิษหยดลงบนใบหน้าของเขา ทำให้เขาเจ็บปวดรวดร้าว ในขณะที่งูขดตัวอยู่เหนือหัว พร้อมที่จะโจมตี เป็นเวลาหลายปีที่โลกิต้องทนทุกข์ทรมาน ตกเป็นเชลยจากการกระทำที่ตนเลือกเอง แต่แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของเขา เสียงกระซิบแห่งการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มสั่นคลอนภายในตัวเขา ความหนักใจของการล่วงละเมิดในอดีตของเขา ทับถมเขา และเมล็ดพันธุ์แห่งความสำนึกผิดก็งอกเงยขึ้นท่ามกลางความมืดมิด โลกิโหยหาการไถ่บาป โอกาสที่จะชดใช้บาปของเขา และค้นหาเส้นทางสู่การรักษา กระนั้นเอง คำทำนายของแร็กนาร็อก การต่อสู้ที่จะกลืนกินอาณาจักร นั้นใกล้เข้ามาทุกที ขณะที่เหล่าทวยเทพเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกับเหล่าศัตรู โลกิต้องเผชิญกับทางเลือก จะยอมรับบทบาทของเขาในฐานะผู้นำความวุ่นวาย หรือจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทวยเทพ แม้จะมีความปฏิปักษ์กันก็ตาม โลกิเลือกเส้นทางแห่งการไถ่บาปอย่างพลิกผัน จนน่าประหลาดใจ เขาเห็นความหายนะที่รอคอยทุกอาณาจักร และเข้าใจว่าความสามัคคีเป็นความหวังเดียวเพื่อความอยู่รอด โลกิต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับอดีตพันธมิตร โดยใช้ไหวพริบและความสามารถในการแปลงร่าง เพื่อเปลี่ยนแปลงกระแสของการต่อสู้ ในการเสียสละครั้งสุดท้าย เขาสละชีวิตเพื่อปกป้องคนที่เขาเคยหักหลัง หลังจากการเสียสละอย่างกล้าหาญของโลกิในแร็กนาร็อก เรื่องราวของเขาก็ดังก้องไปทั่วอาณาจักร ทวยเทพและมนุษย์ต่างก็ครุ่นคิดถึงความซับซ้อนของเขา และผลกระทบที่ลึกซึ้งที่เขามีต่อชีวิตของพวกเขา เรื่องเล่าเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกิ แพร่กระจายไปในวงกว้าง ก่อให้เกิดการอภิปรายและการตีความที่สร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งจะหล่อหลอมคนรุ่นต่อไปในอนาคต ในบรรดาเทพเจ้าแห่งแอสการ์ด การเสียสละของโลกิถือเป็นจุดเปลี่ยน มันบังคับให้พวกเขาเผชิญหน้ากับอคติ และความคิดเกี่ยวกับความดีและความชั่วของตนเอง การไถ่บาปของโลกิท้าทายความเข้าใจเรื่องศีลธรรมของพวกเขา และเตือนพวกเขาถึงศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง สำหรับมนุษย์แห่งมิดการ์ด โลกิกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และศูนย์รวมของสภาพมนุษย์ การเดินทางของเขาจากนักเล่นกลซุกซน สู่ฮีโร่ผู้เสียสละนั้นสะท้อนใจ ผู้ที่เคยประสบกับการต่อสู้ดิ้นรน และแสวงหาการไถ่บาปในชีวิตของพวกเขา โลกิกลายเป็นบุคคลแห่งแรงบันดาลใจ สอนพวกเขาว่าไม่ว่าอดีตของพวกเขาจะมืดมนเพียงใด พวกเขาก็สามารถค้นพบพลังที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างผลกระทบเชิงบวกได้เช่นกัน เรื่องราวของโลกิยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวของโลกิสอนเราว่าการไถ่บาปไม่ใช่เส้นทางที่เป็นเส้นตรง แต่มันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และการทบทวนตนเอง มันเชื้อเชิญให้เราเผชิญหน้ากับข้อบกพร่องของตัวเอง ตั้งคำถามถึงแรงจูงใจของเรา และมุ่งมั่นเพื่อการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงต่อไป